เปิดบ้านเก่า แนท อนิพรณ์ ทุ่มเงินเก็บใช้ปลดบ้านหมดบัญชี ได้รับกำลังใจจากแฟนคลับและแฟนนางงามอย่างต่อเนื่อง สำหรับ แนท อนิพรณ์ เฉลิมบูรณวงศ์ เจ้าของมงกุฎมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2015 ที่ก่อนหน้านี้ต้องเจอกับมรสุมชีวิตครั้งใหญ่ เมื่อบ้านที่ตั้งใจซื้อให้กับตาและยายได้พักพิงอาศัยต้องถูกอายัด และมีโอกาสสูงมากที่จะถูกยึด เพราะหนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่อ ล่าสุดขณะที่แนท อนิพรณ์เดินทางมาร่วมงาน เจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจพร้อมทั้งอัปเดตข่าวดีเกี่ยวกับประเด็นนี้ให้บรรดาสื่อมวลชน ประนีประนอมกับเจ้าหนี้จนสำเร็จ เคลียร์เรื่องบ้านเรียบร้อยแล้ว ใช่ค่ะ เพิ่งเคลียร์ไปประมาณ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ ได้บ้านคืนกลับมา 100% แต่ต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ ว่าก่อนหน้านี้บ้านของแนทมันติดจำนองไว้อยู่แล้ว เพราะว่าแนทผ่อนบ้านถูกไหมคะ แต่พอมีคดีความแบบนี้ บ้านมันก็เลยต้องถูกอายัดไว้ แล้วก็จะยึดไว้ในส่วนที่ต้องชดเชยใช้หนี้ ซึ่งตัวแนทเองก็ได้มีการปรึกษาทนาย รวมถึงได้มีการหาทางออกร่วมกัน ดังนั้นตอนนี้ก็เลยถูกถอนชื่อออกจากการถูกฟ้องร้อง บ้านไม่โดนยึดแล้วค่ะ ในส่วนของการเจรจาก็คือ เหมือนแนทคุยกับทางเจ้าหนี้ค่ะ เป็นการคุยในส่วนของข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง เหมือนเราเอาข้อเท็จจริงมาตีกันเลยว่า ณ ความจริงแนทไม่ได้เป็นคนยืมตังเขา แนทไม่ได้เป็นหนี้ แต่ในส่วนที่แนทช่วยได้แนทก็ช่วยได้ประมาณนี้ และประมาณนี้ของแนทมันคือหมดบัญชีของแนทแล้วที่แนทช่วย มีปมฝังลึกอยู่ในใจ เมื่อได้เจอกับประโยคเดียวที่บอกกับเธอว่า ไม่ต้องห่วงนะ ตาจะไปอยู่บ้านพักคนชรา เพื่อไม่ให้หลานต้องลำบาก ตั้งแต่เด็กก็อยู่กับแม่และตายาย มีพี่สาวและน้องสาว ส่วนพ่อเลิกกับแม่ไปตั้งแต่แนทยังจำความไม่ได้ ตอนเด็กๆ แนทต้องช่วยแม่และขายของที่ตลาด จนแม่ย้ายไปทำงานที่เชียงใหม่ จากนั้นแนทก็อยู่กับตาและยายมาตลอด ตาดูแลเราดีมาก เขาเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้ว ตอนแก่ควรจะได้อยู่อย่างสบาย ไม่ใช่ไปอยู่บ้านพักคนชรา รู้ว่ามันซึมเศร้าขนาดไหน ประโยคนี้ประโยคเดียวเปลี่ยนชีวิตแนทไปเลย สัญญากับตัวเองทันทีว่าจะไม่ให้วันนั้นเกิดขึ้นเด็ดขาด ช่วงนั้นไปเรียนติวด้วย ไปทำงานหลายอย่างด้วย เหนื่อยมาก แต่โกหกว่าไม่เหนื่อย จนกระทั่งสอบติด ก็พอดีกับเป็นช่วงที่มีผู้ใหญ่ชวนให้เข้ามาเป็นนางแบบ ตอนนั้นแนทก็ทำนะ เพื่อหาเงินไว้ดูแลตากับยาย ความกตัญญูมาเปลี่ยนเป็นพลังงาน ในการทำงาน แนทอยากฝากคนที่กำลังท้อแท้หรือสู้ชีวิต ดูเรื่องราวของแนท อาจจะเป็นแรงผลักดันให้คุณทำเพื่อคนที่คุณรักนะคะ